สวัสดีครับ วันนี้เป็นเรื่องต่อเนื่องเกี่ยวกับเมื่อวานนะครับ ก็คือการแบ่งภาพนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ กดเข้าไปดูได้เลย เมื่อวานเนี้ยพี่แบ่งภาพนะครับหนึ่งภาพให้เป็นสองภาพ เพื่อจะโพสต์ลงใน Facebook นะครับ เพื่อให้สองภาพนั้นน่ะจริงๆมันคือภาพเดียวกันนั่นแหละ ให้มันต่อกันเวลาเราโพสต์นะครับ เขาเรียกว่าเป็นภาพจิ๊กซอว์แต่ไม่ได้จิ๊กซอว์แบบเว้าโค้งนะ เป็นจิ๊กซอว์ที่แบบเอาสองภาพมาต่อกันแล้วให้เป็นภาพเดียวนะครับ แต่วันนี้นะครับพี่จะมาสอนอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่คิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายกว่าเมื่อวาน คือเมื่อวานเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มี basic ไม่มีพื้นฐานเลย ก็คือใช้ใช้หัวล้วนๆ ใช้สมองล้วนๆในการคิดนะครับ ในการคิดในการทำอะไรเงี้ย แต่วันนี้คือใช้สมองนิดหน่อย แต่ใช้โปรแกรมใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยใช้เครื่องมือของ Photoshop เนี่ยให้มันทำงานให้เรานะครับ ซึ่งมันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าใครรู้เทคนิคนี้นะครับ มามาดูเลยว่าพี่ทำยังไงนะครับ เข้าไปที่ Photoshop นะฮะ นี่พี่เลือกรูปมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปถ่ายที่พี่ถ่าย Pre-wedding โหนี่น่าจะแบบสิบปีได้แล้วมั้ง นานแล้วฮะรูปนี้ อันนี้คือภาพ Pre-wedding ที่พี่ถ่ายคู่แรกเลยนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องนี้ก่อนวิธีการนะครับ พอเราได้ภาพมาใช่ปะนี่ พอเราได้ภาพมาปุ๊บ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ไปที่ View นะครับ ไปที่ View แล้วก็เลื่อนลงมาที่ New Guide Layout นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดคลิกนะครับ เขาจะมีให้เราเลือกนะว่าเราจะแบ่งภาพเนี้ยเป็นกี่ภาพนะ ซึ่งเมื่อวานเนี้ยพี่แบ่งแค่ซ้ายขวาใช่ปะซ้ายขวาก็คือเป็นสองภาพ แต่เนี้ยพี่จะแบ่งแล้วพี่จะทำลงใน ไอ จี นะครับ ซึ่งภาพที่ได้ใน ไอ จี ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใครเคยเห็นนะ ไอ จี แบบหลายๆคนก็จะชอบเล่นชอบทำวิธีนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการแบ่งภาพ ซึ่ง ไอ จี นะครับ มันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม แถวละสามรูป ซึ่งอันเนี้ยพี่ก็จะตั้งนะครับ มันจะมีให้ตั้งว่าตั้งคอลัมน์กับตั้ง row นะครับ ซึ่งพี่จะตั้งคอลัมน์ก่อนนะ เป็นสามคอลัมน์นะครับสามคอลัมน์นะครับ เราก็จะได้สามคอลัมน์มานะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ row คือแถวนะครับ แถวก็จะตั้งเป็นสามแถวเหมือนกันปึ๊บ จะเห็นตรงเนี้ยมันมีช่อง มันมีช่องไฟเห็นไหมช่องไฟตรงนี้นะครับ ก็มันคือค่าตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์นะครับ ปึ๊บ เนี่ยก็จะหายไปแล้ว ก็จะไม่มีแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้ว เราจะได้ภาพที่แบ่งเป็นเก้าภาพนะครับ ภาพหนึ่งภาพเนี้ยถูกแบ่งเป็นเก้าภาพเท่าๆกันละ ก็โดยที่เราไม่ต้องมาคำนวณเอง ไม่ต้องมาลากกริดเองนะครับ อันนี้โปรแกรมเขาทำให้นะครับ อันดับต่อมาครับ เมื่อวานพี่ใช้ crop ใช่ไหมครับ ก็คือกด C นะครับ C นี่คือ crop นะครับ ซึ่งในส่วนของ crop เนี่ยมันจะมีอันนึงเนี่ยครับ ปึ๊บลงมา คือ slice to นะครับ ปึ๊บ เราเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็วิธีการก็คือแค่มาจิ้มนะฮะ จิ้มแล้วก็ลาก ปึ๊ก นี่ครับ ซึ่งนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูปึ๊บ พอเราลากแล้วเนี่ยครับ มันจะโชว์ว่าเลขหนึ่งนะครับ มันจะมีชื่อให้เลยว่าเนี่ยคือเป็นภาพที่หนึ่งนะครับ อันเนี้ยถัดมาภาพที่สองนะครับอ่ะ จิ้มแล้วก็ลากนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะล็อกให้โดยอัตโนมัตินะครับไอ้จุดนี้นะครับที่มันจะล็อกให้เราอัตโนมัติคือเราต้องมาตั้งที่นี่ก่อนนะครับ view นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย snap นะครับ ถ้าเราไม่ snap นะ นะครับ มันก็จะไม่ล็อกให้นะครับ เนี่ย มันจะไม่ล็อกนะครับ เราต้องเลือก snap นะ ให้ snap ติ๊กก่อน อ่ะ แล้วก็ อ่ะ ลบก่อนนะครับ อันนี้ อ่ะ เอาใหม่นะครับ ปึ๊ก เนี่ย พอ snap เห็นไหมมันจะล็อกให้นะครับ ชิป อ่ะ สามแล้ว แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเก้ารูปนะครับ แล้วก็รูปที่สี่นะครับ รูปที่ห้า รูปที่หก รูปที่เจ็ดนะครับ แปด แล้วก็ เก้า ขั้นตอนที่สามนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ ไปที่ export นะ เลื่อนลงมาที่ save for web นะครับ ปึ๊บ นี่คือขั้นตอนสำคัญนะครับ ไฟล์ภาพที่เราอยากจะได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เลือกว่าเป็น เป็น GIF นะครับ เป็น JPEG เป็น พี เอ็น จี นะครับ ซึ่งเราจะเลือกเป็น JPEG นะครับ แล้วก็ ไซส์นี่พี่ไม่เปลี่ยนนะครับ ไซส์นี่ปล่อยตามเดิมนะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็กด save นะครับ ซึ่งพอเราจะเซฟเนี่ย เขาจะให้เราเลือกโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งพี่ก็จะไปที่ Desktop นะครับ เพื่อความง่าย แล้วก็ สร้าง new folder นะครับว่า wedding แล้วกันเนาะ wedding หนึ่ง create นะครับ ปึ๊กเนี่ย ก่อนเซฟนะฮะ ข้างล่างเนี่ยจะมี format ให้เลือกนะว่าเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ and image นะครับ หรือ image only หรือ เอช ที เอ็ม แอล only นะครับ อันนี้เราเลือก image only เพราะเราจะใช้รูปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ setting นะก็เป็น default setting นะครับ แล้วก็ อันล่างสุดนะครับ เขาจะมีให้เลือกว่า select ให้เราเลือกเองหรือเอาทั้งหมด อันนี้พี่เอาทั้งหมดนะ เพราะว่าเราต้องการแบ่งภาพภาพนี้ให้เป็น เก้า ชิ้น เก้า ส่วน ก็คือเราอยากได้เราอยากได้ทั้งหมดนั่นแหละ เราก็เลือก all slide นะครับ แล้วก็กด save ปึ๊ก แค่นี้เสร็จแล้ว เร็วมาก เปิดมานะครับ ที่ desktop ชื่อว่า wedding หนึ่ง ใช่ป่ะ นี่ครับ กด image เร็วไหม นี่ครับ เราก็จะได้แล้ว ภาพที่หนึ่งถึงภาพที่เก้า นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราก็จะได้ภาพเก้าภาพที่ถูกแบ่งเท่าๆกันแบบอัตโนมัติโดยที่ใช้สมองนิดนึงนะครับ ไม่ได้คำนวณอะไรมากมายเหมือนเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นนะครับอ่ะยังไงก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ จะแบ่งกี่ช่องก็ได้ จะแบ่งเป็นกี่ภาพก็ได้นะครับสำหรับวันนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ